โอ้โหไม่พอ แต่ไม่เป็นไรไอตัวนี้มัน summon ได้ถูกไหม เพราะว่ายังไงรอบนี้ไอ้นี่ตาย และไอ้นี่ summon เวอร์ชันที่เป็น ดี ไว โอโอ ไม่เป็นไรยังไงยังไงไททัสก็ไม่ตายไททัสได้เลือดห้าร้อย เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องผมมากขึ้นขอบคุณครับ
Seven fresh opponents. Are you ready?
เลือดก็น้อย ยังมาเจออะไรแบบนี้ <laughs> ไม่เป็นไร ในล็อบบี้ที่มีสัตว์กับปรับ stat อย่างเงี้ยเราต้องได้แบบตัวใหญ่ทุกตัว
Welcome back.
ถ้าเราจะตัว ใหญ่แค่ตัวตัวเดียวมันไม่น่าจะคุ้ม
How's it going out there? It's good to get some minions in play.
เราจำเป็นต้องถอนไหม ถอนก็ได้ ถ้านายดูจนถึงตอนนี้แล้วนายยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราซื้อมังกรตัวนี้แสดงว่า เป็นความผิดของเราเองแหละ เจอตัวให้ ทองเจอ
Nice work out there.
ตัวที่มันดีๆอ่ะ เออ
Keep up the pressure.
มันมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อวะ ถูกไหม อารมณ์เดียวกันอ่ะ คือตัวมัน ดีแล้วทำไมเราจะไม่ซื้อ
It's good to get some minions in play.
เหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อตัวดี ซื้อตัวไม่ดีก็แพ้ เมื่อกี้ตัวที่ดีสำหรับนายคือไอ้นี่เหรอ บิลลี่แบทเลอร์อย่างเงี้ยเหรอตัวนี้คือดีอย่างเงี้ยเหรอ ในบอร์ดมีไอ้นี่สองตัวแล้วมังกรตัวหนึ่งอย่างเงี้ย นายจะซื้ออะไรอ่ะนายจะซื้อบิลลี่แบทเลอร์ ถ้าคำตอบคือบิลลี่แบทเลอร์ดีกว่ามังกรก็แสดงว่า แสดงว่าซีซั่นนี้นายแย่แล้ว
Don't tell me. Your minions really pulled their weight. Great! Let's get some better minions in here.
อะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่า ฮีโร่ที่เราเล่นมันสามารถซื้อ minion ได้สามตัวใน turn สามอ่ะ การมี Belike Battler อยู่ในทีมอ่ะแสดงว่าเป็นอะไรที่ที่ผิด แสดงว่านายมา
You're good at this.
นายนายกำลังหลงทางอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า hero power นายไม่สามารถทำให้ซื้อ minion ตอน turn สามได้สามตัวการมี Belike Battler มาเพื่อขาย turn สามมันก็ได้ แต่ว่าต่อให้เราไม่มี ไม่มีเงินพอที่จะซื้อสองตัวใน turn สามอ่ะ เรามีโอกาสที่จะเจอไอ้นี่ เรามีโอกาสที่จะเจอ Patient Scout เจอไอ้ Murloc ตัวที่ขายแล้วได้ทอง เจออะไรที่มันแบบ Elemental คือมันมีโอกาสเยอะที่เราจะมีสามตัวใน turn สามอ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมถือ Belike Battler ไว้ให้มันกลายเป็นศูนย์หนึ่งในที่สุดเนี้ยละศูนย์ห้าในที่สุดเนี้ยละ มันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่ควรทำ
You are not out of this yet.
คือถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ถ้าเกิดมันมันดีที่สุดในร้านค้าตอนนั้นนะเออแต่นายต้องนายต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนที่ดีที่สุดในร้านค้า ถ้าเกิดนายเล่นอยู่ในโซนสี่พันถึงหกพันอย่างเงี้ยการเริ่ม Belike Battler มันก็ ไม่ได้แย่
You're good at this.
แต่ถ้านายอยู่ในโซนที่แบบว่าหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยการซื้อ Belike Battler ในหลายๆกรณีก็ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ขนาดไม่ไม่ดีขนาดแบบอย่าซื้อเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็จะต้องมีสถานการณ์ที่เราโดนบังคับให้ต้องซื้อมันแหละ
Poor unfortunate.
เออ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันดี ถ้าได้ทรงนี้มาเนี่ย การที่เราจะไปเล่น self damage เนี่ย ก็โอเคอยู่ นะ
Don't tell the others.
โอ เคเลยนะ
I'm rooting for you.
เราอาจจะได้ไปปีศาจจริงๆก็ได้ เพราะว่าพิษเกมนี้ไม่มีเลย มีแค่ปรับ stat แต่ถ้าเราไปปีศาจเราต้องใหญ่ เราถึงจะชนะสัตว์
Nice work out there. Keep up the pressure.
มีตัวไหนเก่งบ้างในแต่ละ tier โอ้ ถ้าเราอธิบายให้นายฟังก็คงเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ เราไม่สามารถมานั่งอธิบายได้ขนาดนั้นหรอก นายต้องศึกษาเอา ป้าบ ดีไหม ก็ดีนะ ป้าบ เรียบร้อย
A good tactical choice.
ตัวไหนที่เราซื้อบ่อยๆอ่ะตัวนั้นคือดี เอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่า tier หนึ่ง tier หนึ่งเนี่ยในล็อบบี้เนี้ยถ้าดูนะ Mana Saver ดีเซิร์ฟ เซิร์ฟดี
Don't tell the others. I'm rooting for you.
แวดวีเวอร์ดี คอนเด็กดี ไอสองตัวนี้โอเค ไอตัวนี้โอเคตัวนี้ดี แค่เนี้ยมีแค่เนี้ยที่เหลือคือกีกี้หมดเลย แต่ในกรณีของ Thunderwalk เนี่ย ไอตัวนี้ดีถูกไหมเพราะว่ามันสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ในกรณีของเทรอนไอสองตัวนี้ก็อาจจะดี คือฮีโร่มันก็มีผล ไอเผ่าในล็อบบี้มันก็มีผล
Your minions really pulled their weight.
อยากกินตัวเนี้ยแต่ถ้าพลาดตัวนี้คือได้กีกี้นะ โอ้ ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ ทีนี้เราต้องเอาทอนออกจากไอ้นี่ละเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
What, like it's hard?
สาเหตุที่สองตัวนี้ดีเพราะอะไร เพราะว่าถ้านายขึ้นมา tier สองแล้วนายเจอ Hungry Snapjaw นายเจอ Hummingbird เงี้ย มันก็จะให้ tempo ได้เยอะถูกไหม สาเหตุที่ Bat Weaver ดีเพราะอะไร เพราะว่าถ้าขึ้นมา tier สองแล้วเจอ Soul Revider อย่างเงี้ย มันก็เปิดทางให้เรามาเล่น self damage ได้ เรา สามารถซื้ออะไร
Keep up the momentum, friend.
ที่เสียเลือดได้ถูกไหม การที่ไอ้นี่ดีคืออะไร ไอ้เนี่ยโอเคก็เพราะว่ามันสามารถ reset ได้แค่นั้นแหละ ไอ้นี่ดีคือมันได้ทองคืนถูกไหม ส่วนตัวที่เหลือมันดียังไง ถ้านายคิดว่าตัวที่เหลือมันดีนายต้องอธิบายให้ได้ว่ามันดีอ่ะ
You're good at this.
อุ้ย เชี่ยถ้าเกิดว่าไลแลกมังกรสองตัวนี่คือแบบชิบหายเลยนะ อย่างเงี้ยเราไปมังกรได้นะ แย่จัง ไอ้นี่เป็นปีศาจด้วย อย่างน้อยๆคือเราต้องซื้อไอ้นี่เก็บไว้เพื่อ เพื่อเอาปีศาจเธอหน้าอย่างเงี้ยหรอ เพราะว่ามันไม่มีใครเล่นปีศาจถูกไหม ไอ้นี่ก็เล่นปีศาจ แต่ประเด็นคือเราจะเสีย tempo turn นี้ไปเยอะเกินไปไหม โอ้โออยากได้ปีศาจที่ดีกว่านี้ ดีกว่านี้ครับ เชี่ยดีกว่านี้ <laughs> แค่นี้ไม่พอครับ ขอดีกว่านี้ครับช่างมัน แค่นี้ก็แค่นี้ ถ้าปีศาจที่เขามีมันดีอะ
Keep up the momentum, friend.
แล้วเธอหน้าเราเจอแบรนด์เงี้ย ก็ถือว่าดีนะ สามตัว ไลแลกเหรอ อืม
I've got some fresh recruits for you.
เรา ต้องการแบรนด์ ตอนนี้เราต้องการแบรนด์ ใครไปไอ้นี่ไปใครไป self damage อาจจะต้องไปถูกไหม เออเออ เอาไว้ตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน
Who knows what secrets we'll uncover?
Burning fire breath in this heat.
Witness the true end time. I have witnessed the true end time.
Love to hear percussion.
It's just a little sand in your eyes.
Now we're in business. You're doing great out there.
คือมันมี moment ที่เราจะไปมังกรได้ แต่ว่าถ้าเรา buff ลานได้ขนาดเนี้ยปีศาจก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ต้องการ reborn ไลแลกอย่างเงี้ยเหรอ ต้องการอะไรอีก
You're good at this.
ถ้าบอกว่าตอนนี้ตัวไหนต้องไป
That's a great play. I can't wait to see this shake out.
เออไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป รีบอร์นใครเดีย รีบอร์น
Better hire a recruit while you can.
อ๋อต้องมีล็อกล็อกนี่มา
Rock, rock, and rocks!
เราต้องการอะไร
That one might make all the difference.
เราต้องการให้ไอ้นี่อยู่ ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป
Down a minion and up a gold.
นี่ลงไอ้นี่อยู่ หาปีศาจ บัฟอีกสี่จะดีไหม หรือว่าควรจะต้องหาไอ้นี่ต้องลงถูกไหม ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป ไอ้นี่เก็บไว้หา อุ้ยนี่ดี เท่ากับว่าไอ้นี่ไป ลงไอ้นี่
That'll do some damage.
ห้าตัวห้าตัว สำหรับเทิร์นนี้ก็น่าจะได้อยู่ แค่นี้ไปก่อนก็ได้
Keep up the momentum, friend.
แล้วเดี๋ยวเทิร์นหน้าก็ ต้อง golden เนี่ยยังไงก็ต้อง golden โอ้ ถ้าได้เวทแบนเราจะปล่อยแบนไปไหม อืม
Your minions really pulled their weight.
ไอ้ นี่ไปถูกไหม เวทไป
I like where you're going with this. Go big or go home, I always say.
Rock, rock, and rocks!
ลงไอ้นี่อ่ะ
Nether
เวทไป
Better hire a recruit while you can.
ไอ้นี่ก็เหมือนจะดีนะ ขายนี่ ทอนไอ้นี่อย่างเงี้ยเหรอ ทอนไม่น่า work ป่ะวะ หนึ่งสองสามสี่ไอ้นี่ต้องอยู่ถูกไหม ไอ้นี่ไป
Poor unfortunate souls.
turn นี้เราไม่ตายถูกไหม turn นี้เราไม่ตายเราฟาร์มได้ อืมอืม
Everyone's gunning for you.
ลืมคิดไปว่าเรามีเวทแบนอยู่เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันพอกทั้งหมด
Watch out.
แปดใบ อู้เวลแบบ โอ้ประเด็นคือแต่อันนี้มันไม่ได้ reborn อยู่แล้วลูกเพราะว่า เราแค่ต้องตบโอ้ my god เราแค่ต้องตบข้างหลังให้ตายถูกไหม เนี่ยคือต่อให้เราใหญ่แบบมากๆเราก็ยังสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้อยู่ดี ถ้ามันตบอย่างเงี้ยมันต้องตบข้างหลังอะ ปีศาจมันไม่ได้ว้าวขนาดที่ว่าแบบมันจะ มันจะไหวตรงนี้
The battle is really raging out there.
เจอ สัตว์อีกแล้ว เจอสัตว์อีกแล้ว
Come on down.
อิว อืม โอ้ยเราต้องการไทตัสทีบิวป่ะเออ ไทตัส ทอนไหมไอ้นี่น่าจะต้องไปแล้วเราจะตายแล้ว ถูกป่ะ
You're down a minion and up a gold.
ต้องการถอน
In.
เวทแบนใช้อยู่ถูกไหม ไอ้นี่ใช้ ไทตัส ซื้อ
Go big or go home, I always say.
ไอ้นี่ต้องลงมา ไม่ได้
Does this mean you're not in?
Keep up the momentum, friend.
ถ้าแค่นี้น่าจะไหว ไม่มีเออร์ซูไง อืม เออร์ซูถ้ามีก็ต้อง golden นะครับ ถ้ามีเออร์ซูธรรมดาก็ เออจริงๆมันก็ดีแหละ เออก็ดีแหละ ก็ดีแหละ เราเลยช่วงฟาร์มปีศาจไปแล้ว ถ้าเราได้เออร์ซูมาตอนเราฟาร์มปีศาจมันก็ มันก็ดีแหละ เราต้องการ hero power ใหม่ที่สามารถเอาไปสู้กับปีปีศาจได้ถูกไหม
You're good at this.
hero power อะไรที่จะเอาไปสู้กับไอ้นี่ได้ ถ้าเราได้ไก่อะ ไก่อาจจะไหวไหม ตัวเมื่อกี้ไม่มีไก่ใช่ไหม ถ้ามีไทตัสอะไทตัส ไอ้นี่ไปมีไทตัส เอ่อ Enter Effect พี วาย Shield อย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่ใช่อะไรที่แย่ปะ ถ้าลงไอ้นี่มันกินทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองร้อย ก็ยังไม่เท่าไอ้พวกนี้อยู่ดี ไอ้นี่ไปตัวหนึ่งเงี้ยเหรอ ไอ้นี่ไปตัวหนึ่ง ลงไทตัส น่าจะดีกว่า อย่างนั้นก็ กดไอ้นี่ แล้วก็ เราต้องการตัวซัมมอนที่ ที่สามารถเอามายืน ระหว่างไอ้พวกนี้ได้ถูกไหม วิไก่ อ๋ออ๋อชิบหาย อย่านะ เออ แม่เจ้า แม่ เจ้า
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
The Scourge will consume you!
I think you can win this thing.
โอ้ไม่พอ แต่ไม่เป็นไร ไอตัวนี้มัน summon ได้ถูกไหม เพราะว่ายังไงรอบนี้ไอ้นี่ตาย และไอ้นี่ summon เวอร์ชันที่เป็น ดี ไว โอโอ ไม่เป็นไร ยังไง ยังไงไททัสก็ไม่ตาย ไททัสได้เลือดห้าร้อย และแล้ววันที่ปีศาจชนะสัตว์ก็ก็มาถึง และแล้ววันที่เราชนะสัตว์ก็มาถึง ลาก่อน น้องๆหนูๆ <laughs> เมื่อฟ้าสีดำผ่องอำไพ ปีศาจจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน